ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາເດັດຜັກເນາະ ແມ່ເພິ່ນຊິປາເນາະ ແມ່ເພິ່ນວ່າໃຫ້ໄປເດັດຜັກ ເຮົາໄປເດັດຜັກກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ເດັດຜັກບົວ. ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຫວານຈະເຊີໄພຣແມ່ດ້ວຍເງິນ 100,000 ກີບເນາະພີ່ນ້ອງ. ຫວານຈະເອົາເງິນໃສ່ກັບຜັກເນາະ ເຊີໄພຣແມ່. ແມ່ກຳລັງເລືອກປາຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນເພິ່ນເລືອກປາຢູ່ຖຽງນາພີ່ນ້ອງ. ນີ້ຄືຄວາມຕັ້ງໃຈຂອງຫວານເນາະ. ປົກກະຕິຫວານກໍໃຫ້ຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ບໍ່ເຄີຍອອກທີວີນຳກັນເນາະ ກໍເລີຍມື້ນີ້ຕັ້ງໃຈວ່າຊິໃຫ້ ແລະ ອອກທີວີນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ອອກຊ່ອງຫວານສາວລາວນຳກັນນີ້ແຫຼະ. ປົກກະຕິຫວານກໍໃຫ້ແມ່ຕະຫຼອດເລີຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຢາກອອກສື່ ເວົ້າຈາກໃຈເນາະ. ເດັດຜັກກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກຳລັງເລືອກປາຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ແດດຮ້ອນ 100,000 ກີບພີ່ນ້ອງ.
เอาผักอีตู่กันนะพี่น้อง พวม เอามาปาก เปะ
ฮะ
เอาเอ๊ะ
เออ
เอาป้า จอดไปจะบ่
จบปอเอามากระจิบเออ
ปลา ฮะ
เอามาแล้วพี่ก็
แม่กำลังเลือกปลา
ละตะกรักอะไรละตะกรักไปเฮมาไปขายแชงจะเอาไปแหงไง
ความสุข อ่ะ
อ่ะมาละตัวบัตรที่เสือให้ปอด
ตาออนไม่ออนแวเย
เออ แต่ละอย่าง ลองมาอย่าง
<laughs> มันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ให้เงินแม่พี่น้องดีใจว่าแต่เอาเบิ่งด้วย เอ็นได้แบบ
เอ็ดเราลาเขาดูก่อน
ตาเบียร์อยู่นั่นแหละ
โอ้ยเอานั่นหรอกบริยาโอ้ยแล้วได้ก็จะเฮ็ดกิน พี่น้อง
<laughs> จำนวนเงิน 100,000 กีบพี่น้องปกติให้หลายกว่านี้แต่บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ ตั้งใจว่าสิให้เพิ่นอยู่แล้วเนาะก็เลยแบบขอถ่ายนะ ดีใจบ่แม่
ดีใจดีใจ
ดีใจให้พรให้ลูกร่ำรวยร่ำรวยไหมจ๊ะ
เออลำด้วยลำด้วยลูกเอ้ยว่าอันนี้ฮนาอินกับอันนั้นให้แม่อวยพรให้ถูกเลขแม่ว่าแม่ก็บ่จักเลขคันแม่รู้จักแม่ก็ให้
ติ เพิ่นให้เอาไว้เงินนะพี่น้องเพิ่นเอาไว้เงินเอาไว้แต่นั้นนะ เอาไปหมกปลากันต่อเนาะ
เออค่ะก็
เมนูหมกปลา ปลาที่เพิ่นไปซ่อนมาเด้อพี่น้อง
อยู่ก็ว่านี่
ได้หลายหลาย
มามักก็ไปช่วยจะงานก็ไว้ได้ใหม่ ที่ตะโอ้ยที่ทำงานต่ออยู่นะ
อ่ะทำเห็ดกินหมกปลาหมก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 
โอ้ทำเองกันนะปะเติบเด้อบ่
หมกปลาตัวน้อยๆพี่น้อง นี่แหละความตั้งใจเนาะแบบ
อืม นั่นแหละ
คือปกติให้แต่แบบบ่ได้ถ่ายแต่วันนี้ถ่ายก็ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นหลายๆเนาะมีหลายก็สิให้หลายกว่านี้เนาะให้เป็นล้านก็ได้เนาะ แต่ตอนนี้บ่ได้เฮ็ดงานเนาะอยู่เลี้ยงลูกก็เลย
โอ้ยเลี้ยงลูกอะไรก็ประกวดลูกกับปะนั่น
มีทั้งแม่ติ๊กเต้าพี่น้อง
ก็จะได้กลายจะกระจาดนะ
ปลาตัวน้อยๆเนาะ
น้อยๆหักแอมเสีย
โอ้ได้หลายนะเบีย ได้หลายนะพี่น้อง
จะบนไอ้ปอตลาดหาตลอดตัวตะรุตะดอกไปตะเบาเนาะ
ไม่แล้วแกะอัน เล็บ ออมใส่ผักอีทู แล้วก็ผักหอม
เจ้าก็จะดีมันก็ออกลา มัน
ไปเลือกก่อนพี่น้องไปช่วยแม่เลือกปลาก่อน เดี๋ยวอัปเดตให้ดูว่าไทย
แล้วก็ฮะ
ฮามกและ อุแล้วแหละมันจะเป็นตาแสบสำใดเนาะพี่น้อง เลือกปลาแล้วพี่น้องตอนนี้แม่กำลังจะอุปลา น้องเมยาก็ตื่นมาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมได้ไหมยา โอ้ยคุณแม่อุปลา
แล้วบอกเราอะไรงานกระดา
บอกได้ไปเจ้าดอก อาจ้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 า จ้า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  รอบแม่อุปลาพี่น้องไปกินข้าวกับอุปลาตัวน้อยๆ แม่อุปลา ไม่อยากเพิ่งตื่น หายยังบ่สบาย หายยัง <laughs> ยิ้มมึงดูยิ้มมึงดูยิ้มงามๆมึงดูให้ท่านผู้ชมยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหวานมึงดู อย่าจับสิลูก
หลัก
เอา
บนมือน้ำอะไร
เราเดือดทาง มองไม่ค่อยเห็น
เดินมือน้ำอะไร อยากจะย้อยอันไหนอยากจะย้อยอันไหนอยากจะย้อย <laughs> ก็ยัง
อ่ะยิ้มยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
อันนี้มันยิงหน่อยมาแต่คือก็นกลงไปโป๊ทบมากะละเฮา
ยิ้มหวาน ตัวจะเฮาเฉลี่ยสไลด์
บางมาปะกระโบยไปดังบ้านในจะตัวเนี่ยน้องมันไหน
จะเฮาจะตอกกินยาไปซะ บ่สบายสองมือสามมือ นั่งขากินข้าวพี่น้อง
แซะแซะแซะ แซะจะโรคปวด
ไล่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  ไล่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 
อาจารย์ก็ได้อะไรจูบนะจ้า
นี่อุปาแล้วเลยพี่น้อง แม่เออ <laughs> ไม่อยากอ่ะ เจ้าเจ้า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวมาเนาะ
เออกินข้าวกินข้าวนี่เอ้า
ป้าตบดอย กินข้าวกินข้าวมาเด้อพี่น้องไม่เชียร์นี้ละอัน
เออกินข้าวมาเด้อ
เออมาเด้อมาเด้อไม่อยากเอิ้นสิ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อไปนะ มาเด้อไปได้ล่ะ
กินได้ไป กินเด้อกินเด้อ
กินแน่อันไหนอันแอม
อืม แซ่บ อ้าว
อืม ฮัลโหล
บ่สบายกินข้าวบ่แซ่บป่ะ หืม
ดอกรูปดอกมันคือเขาว่าบ้านไปเลย อันแนว
กินข้าวเหนียวฮ้อน
ไปซาวไปอ่ะ จุกจุกจุก
ไม่ยายิ้มหวานนะไม่ยา แซ่บนะแบบ
อืม
อ่านค่ะ
ว่าหันมอกอ่านหันสะอาดนะเขานำจะเจาะดอกช่วย
ป้าต <laughs> กินบ่ลูกอ่ะ อ่ะ
จอดรอ
กินป่ะ แซ่บไปเลย
อันนี้ก็คือจอคือเนี่ยครับ แต่ ว่าอะไรก็ห้ามของมัว
จ้าลูกอ่ะ
อ่อนจ่อ
น้ำมันกระเจ้าจ้ามันกินน้ำมันกระเจ้า
เปิดมาเปิด อืม เติมเยอะ
อย่าเอ้ย มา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  เอามาปิดก่อน
จังจะได้กันจังจะได้
เอาบายบายท่านผู้ชมก่อน ใครชอบคลิปบาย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 งามๆบายบายงามๆใช้มือหันมาเห็นใช้มือค่ะ บาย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 งามๆกันบายบายงามๆก่อน สบายดีงามๆสบายดีงามๆใครบอกก่อนใครมักคลิปหวานใครชอบคลิปหวานก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยเด้อ เออ ฝากกดติดตามด้วยเด้อสิกดแชร์ด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้ ช่องหวานสาวลาวนะพี่น้องแม่ กินข้าวกันนะพี่น้องขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อสบายดี ย่าสบายดีค่ะผู้ชม
สบายดีล่ะ
สบายดี
ร่างกายสบายดีปะเนี่ย
<laughs> สวัสดีพี่น้องอนุญาตขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ โต๊ะข้าว กำลังกินข้าวแซ่บ
วันจะมอน
สบาย
ก็